คนไข้โรคเบาหวานนี่จะมีเทโลเมียสั้นกว่าคนที่มีระดับน้ําตาลปะกะติแล้วก็จะสั้นเร็วขึ้นถ้าสมมติไม่สามารถคุบน้ําตาลได้เลย ถ้าเสริมเทโรเมียร์แล้วเนี่ยมันช่วยลดน้ําตาลในเลือดได้ด้วย uh huh. อันนี้คือสิ่งที่เราพบจริงะนะคะในการที่เราเก็บข้อมูล10คนเมื่อกี้เนี่ยะคะ่ะ uh huh. ให้ดูนะคะ8อาทิตย์ระดับน้ําตาลทุกคนลงมาต่ํากว่า100คนไข้โรคเบาหวานนี่จะมีเทโรเมียร์สั้นกว่าคนที่มีระดับน้ําตาลปกติ uh huh. แล้วก็จะสั้นเร็วขึ้นถ้าสมมติไม่สามารถควบน้ําตาลได้เลย uh huh. เพราะปัจจุบันนี้เราเจอว่าอัตราการเป็นโรคเบาหวานของบ้านเรายัางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่เป็นมักจะเป็นกันเยอะมากเลยก็คือว่าร้อยละสองของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมักจะสูญเสียดวงตานะคะวัฒน,นชีวานีคะสามารถเพิ่มทีเซลล์แล้วก็ทำให้เกิดการกำจัดเชื้อและก็เนื้อร้ายได้ทีเซลล์ก็คือเม็ดเลือดขาวนะครับค่ะก็เม็ดเลือดขาวที่มีประโยชน์ที่สัดการกับปัญหาการติดเชื้อทั้งหลายแหล่ก็เป็นเม็ดเลือดขาวที่สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ